สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ช็อกวงการบันเทิงโลก กัสปาร์ อุลลิแอล นักแสดงดังเสียชีวิตแล้ว นับเป็นอีกข่าวเศร้าที่สร้างความช็อกกับวงการบันเทิงโลกเป็นอย่างมาก หลังจากมีการแจ้งข่าวการเสียชีวิตของกัสปาร์ อุลลิแอล นักแสดงนายแบบชื่อดังชาวฝรั่งเศส วัย 37 ปี ที่ได้เสียชีวิตลงจากการประสบอุบัติเหตุขณะเล่นสกีบนเทือกเขาแอลป์ โดยล่าสุดเว็บไซต์ข่าว The Verge มีการรายงานข่าวว่ากัสปาร์ อุลลิแอล นักแสดงนายแบบดังที่กำลังมีผลงานใหม่ในซีรีส์ Moon Knight ของค่ายมาเวล ประสบอุบัติเหตุชนกับนักสกีคนอื่น ขณะเล่นสกีบนเทือกเขาแอลป์เมื่อวันที่ 18 มกราคม 65 กัสปาร์ อุลลิแอล ได้รับบาดเจ็บทางสมองอย่างรุนแรง เนื่องจากไม่ได้สวมเครื่องป้องกันศีรษะ ส่งผลให้สมองได้รับความกระทบกระเทือน และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งทางแพทย์ไม่อาจยื้อชีวิตเอาไว้ได้ หลังจากนั้นก็มีการประกาศแจ้งข่าวว่าเสียชีวิตในวันต่อมา 19 มกราคม 65 และสำหรับผลงานของกัสปาร์ อุลลิแอล ปัจจุบันกำลังมีผลงานใหม่กับซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ Moon Knight ของค่ายมาเวล ที่สวมบท แอนตัน มอร์กาด หรือ Midnight Man และกำลังจะลงจอทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ นอกจากนี้กัสปาร์ อุลลิแอล ยังมีผลงานทางภาพยนตร์อีกหลายเรื่องที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังอาทิภาพยนตร์เรื่อง It's Only the End of the World และ Saint Laurent ที่เคยได้รางวัลซีซ่า ซึ่งเทียบได้กับรางวัลออสการ์ของฝรั่งเศส สาขานักแสดงชายยอดเยี่ยม เมื่อปีพ.ศ. 2560 จากการแสดงใน It is Only the End of the World และยังคว้ารางวัลดารานำชายจากเวที ซีซ่า อวอร์ด ซึ่งเทียบได้กับเวทีออสการ์ของฝรั่งเศสจากบทนำในหนัง It's Only the End of the World ปี 2016 อีกด้วย ทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของกัสปาร์ อุลลิแอลด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก .net ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ